Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā
ขอประชาสัมพันธ์ถึงสามเณรในวัดกลางพระอารามหลวงทุกรูปนะครับ ตามที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้จัดการประชุมคณะสงฆ์ตามมติมหาเถรสมาคมนะครับ จำต้องมีการขอกำลังจากสามเณรนะครับ ในวันนี้ครับ ก็ในวันนี้นะครับ ขอนิมนต์สามเณรทุกรูปนะครับ นิมนต์สามเณรทุกรูป ในวันนี้เรามีการจัดโต๊ะฉันภัตตาหารสำหรับพระเถระ พระเถรานุเถระที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ ขอนิมนต์สามเณรมาช่วยในการยกโต๊ะจัดเก้าอี้ให้เรียบร้อย แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็นิมนต์ห่มดองรัดอกให้เรียบร้อย แล้วก็นิมนต์มาทำการปฏิสันถารต้อนรับพระเถระ โดยการจัดแจงภัตตาหารถวายให้กับพระเถระที่มาประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าไม่มีกิจอันใดที่เป็นธุระสำคัญนิมนต์อย่าเดินออกมานะครับ ในช่วงหลังจากที่เราทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารถวายพระเถระเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราไม่มีภาระหน้าที่กิจอื่นใดที่อยู่นอกสถานที่ต้องเดินไปเดินมาก็นิมนต์อยู่กุฏินะครับ แต่ถ้ามีธุระจำเป็นก็นิมนต์ห่มผ้าให้เรียบร้อยนะครับ เดินออกจากกุฏินะครับ ห้ามมาแต่สบงอังสาเดินออกมานะครับ เพราะพรุ่งนี้มีแขกผู้ใหญ่ มีพระเถระชั้นผู้ใหญ่มามากมายนะครับ ก็ขอแรงด้วยนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกา นิมนต์ห่มดองรัดอกให้เรียบร้อยแล้ว นิมนต์มาช่วยกันปฏิสันถารต้อนรับพระเถระโดยการจัดแจงภัตตาหารถวายนะครับ เพื่อเป็นการปฏิการะ เพื่อเป็นการปฏิสันถารพระเถระนะครับ ก็ขอแรงสามเณรทุกรูปนะครับ ได้ร่วมกันมาจัดแจงภัตตาหารถวายให้กับพระเถระที่จะเดินทางไปในช่วงวันที่ 29 30 นะครับ 2 วันนะครับ 29 30 จะชนวันพฤหัสและวันศุกร์ ก็ขอแรงทั้ง 2 วันนะครับ ขอแรงสามเณรทุกรูปนะครับ ก็จะมีคุณครู แล้วก็จะมีในส่วนของครู นิมนต์ก็ไม่นับเป็นเวลาเรียนตามปกตินะครับ แล้วก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้สามเณรพวกเราทุกรูปได้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ